เหรียญหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ อันนี้ปีไหนนะป๋า03หรือ04
03
03ใช่ไหม สภาพเดิมๆดำๆเลยครับ ขออภัยนะครับ มือใหม่หัดไลฟ์ นี่ครับขอบข้าง แท้ดูง่ายครับ พระสภาพเดิมๆไม่ผ่านการใช้ องค์นี้เก็บเก่าเก็บนาน เก็บออกจากหิ้ง เก็บออกจากเซฟ โชว์ครับไม่ได้ปล่อยนะครับพระองค์นี้โชว์ พระไม่ผ่านการใช้สภาพเดิมๆ ส่วนราคา
สู้เต็มที่
ถ้ามีคนสู้ก็มาคุยกันครับ แท้ดูง่าย ขอบข้างครับ สภาพเดิมๆครับ เส้นผมลายผมหลวงปู่ทิมยังเป็นเส้น ไม่ผ่านการใช้เลยครับ เป็นองค์ถือว่าเป็นองค์แชมป์เลยครับ ลงดำยังเดิมๆเลยครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไหมครับ จะมีพระ เกจิสายต่างๆ สายใต้หรือว่าสายภาคอีสานมาให้ชมครับ สวัสดีครับ